สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการ เปิดไฟล์ PDF สำหรับเครื่องที่เปิดไม่ได้ ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ สีแดงๆเนี่ยนะครับ ผมจะ เข้าไปให้ดู มันใช้ นี่นะครับให้เราเข้านี้นะครับ ถ้าเรามีไฟล์ PDF ก็เข้าตรงนี้นะครับ ไฟล์ที่มันเปิดไม่ได้ครับ นี่ครับ คือของผมไม่ได้โหลดไฟล์ PDF มาครับ CAL ครับ สวัสดีก็ ขอบคุณครับ